ดีใจมากเลยเห็นว่าเรตติ้งแบบดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ 3 กว่าด้วยนะทะลุไป 3 กว่าแล้วครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากดูด้วยฝากเป็นกำลังใจให้รณภพด้วย คือตอนแรกแบบกังวลเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกไม่มั่นใจกับ ผลงานเราทั้งหมดว่าแบบทำได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลัวเหมือนกันครับผมแต่ว่าโอเคเห็นกระแสตอบรับก็ชื่นใจขึ้นมานิดนึง
มาเราห่วงแต่พีเรียดหรือว่าอะไรหรือเปล่า
เป็นพีเรียดด้วยแล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรที่ก็ต้องยอมรับว่าใช้เวลาปรับตัวเยอะพอสมควรก็อาจจะมีแบบบางช่วงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันโอเคแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเราเป็นคนแบบ คิดมากด้วยฮะเรื่องอะไรพวกเนี้ยฮะแบบไม่อยากให้คนดูงานที่ไม่ดีแล้วกันพวกนี้เราก็พยายามเต็มอย่างเต็มที่แหละแล้วก็ กลัวกลัวกลัวว่าโอเคลุคนี้มันจะไปได้ไหมมันจะสามารถทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จไหม แต่ก็โอเคเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองแหละ แล้วก็มีส่วนใหญ่ๆทุกๆคนที่ร่วมมือกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณคนดูทุกคนครับ
แต่คนก็ชมเยอะนะแบบรุ่นลูกก็ยังแบบ
เออใช่ก็
ยังเอาอยู่
มีคนพูดถึงเยอะครับ แล้วก็มีคนแบบคอยให้กำลังใจรณภพอยู่ ไปเจอญาติญาติผู้ใหญ่แถวบ้านก็ยังแบบให้กำลังใจรณภพอยู่นะอะไรเงี้ยดีใจดีใจฮะมี
ยังคอยเชียร์ใช่ไหม ตอนนั้นเอกอยู่กับเราแล้วไม่ได้มีคนด่าหรือมีคนอะไรนะ
ยังไม่ค่อยเห็นคนด่าเท่าไหร่นะ เห็นแต่คนน่ะด่านางเอก
ยังลอยตัวอยู่
<laughs> เอออย่าด่ากันเลยฮะ เอางี้ดูแล้วก็ช่วยกันเชียร์แล้วกัน
เราแปลว่าเราตาม feedback ตลอดแฮชแท็กอะไร
ใช่ก็แอบเข้าไปดูอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ดูอยู่ทุกๆ EP ใครไม่ทัน EP ไหนก็ย้อนหลังได้อะไรได้นะ
หายเหนื่อยเลยไหมคะกับเรื่องนี้
ก็ใจชื้นมากเลยครับ แล้วก็พี่เมย์เขาพูดไปแล้วนะ ตัดตรงนี้ไปเลยนะ พี่เมย์พูดไปแล้วว่าถ้าเรตติ้งเกิน 3 เกิน 4 เกิน 5 จะมีรางวัลอะไรเพิ่มเข้ามาขึ้นเรื่อยๆด้วย ตัดไว้เลยนะฮะรอ
รีบให้แฟนๆไปช่วยกันปั่น
ของรางวัล ไปช่วยกันนะ รอเรตติ้งอยู่
แปลว่าเหมือนเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะพอมาเจอกับกระแสที่ดีเกินคาดอย่างนี้
<laughs> ครับ ดีใจดีใจมากเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายทำกันน้อยเนาะมันถ่ายกันทีก็แบบหลักแบบเกือบปีอะ7-8 เดือน9 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว โอเคเราทำเต็มที่ของเราแล้ว part ที่เหลือมันก็ต้องคอยลุ้นอยู่ในทุกๆตอนที่จะ on air ว่าจะเป็นยังไงลุ้นทุกเรตติ้งลุ้นทุกแบบยอดดูสดอะไรเงี้ยฮะ
หลังจากนี้ยังเข้มข้นเหมือนเดิมให้แฟนติดตาม
เข้มข้นกว่าเดิมนะครับหลังจากนี้ก็ฝากติดตามกรงดอกสร้อยตอนต่อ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 ไปด้วยนะฮะ